รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฤกษ์ดีเมื่อวันที่ 29 กันยายนที่ผ่านมา องค์การเภสัชกรรมเปิดร้านขายยาสาขากระทรวงสาธารณสุข ทำเลใหม่ณสำนักปลัดกระทรวงสาธารณสุข มีความหลากหลาย ครบครัน ให้บริการด้านยาและสุขภาพอย่างครบวงจร มีการบริหารและให้บริการด้วยระบบเทคโนโลยีที่ทันสมัย โดยร่วมมือกับแพทย์แผนไทย แพทย์ทางเลือกเพื่อนำมาให้บริการลูกค้า มีห้องให้บริการคำปรึกษาด้านยาและสุขภาพแก่ลูกค้าส่วนตัวที่เป็นสัดส่วน เพื่อมุ่งดูแลห่วงใยใส่ใจประชาชนอย่างแท้จริง
ร้านสาขาใหม่แห่งนี้นะครับจะช่วยเพิ่มการเข้าถึงบริการของประชาชนได้มากขึ้นครับก็จะรองรับในส่วนของโครงการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือ30 บาทรักษาทุกที่ในทุกๆโครงการครับผม
ก็จะเป็นอีกแลนด์มาร์คหนึ่งที่สำหรับคนทั่วๆไปที่มากระทรวงสาธารณสุขได้ว่ามาเยี่ยมชม แล้วก็รับรู้เกี่ยวกับความรู้เรื่องสุขภาพต่างๆครับก็จะเป็นประโยชน์ร่วมกันกับทุกฝ่ายครับ
ก็คาดหวังว่าในอนาคตเมื่อองค์การเภสัชกรรมมียาตัวใหม่ มีบริการใหม่ๆเปิดขึ้น ก็จะมาเปิดตัวที่นี่นะคะ ก็ขอเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนนะคะ ก็มาใช้บริการที่ร้านขายยาเราได้เลยนะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ